นู่นครับเมื่อสักครู่เราอยู่ที่แปลงสตรอเบอรี่ด้านนู้น แล้วเราก็เดินมา เราจะเห็นแปลง ต่างๆที่เขาจะจัดเตรียมไว้ในในในสัปดาห์ต่อไป บางแปลงก็ หมดวายไปแล้ว บางแปลงก็เพิ่งจะเริ่ม เตรียม ซึ่งก็จะมีตลอดฤดูกาล คราวนี้เราจะมาที่ แปลงของอะไรราสเบอร์รี่ ลูกหม่อนลูกหม่อนบ้านเราเรียกลูกหม่อนนะ อ่าเดี๋ยวดูลูกเป็นยังไง สวนอย่างนี้ไม่ใช่ไม่ได้ทำเพื่อธุรกิจด้านการค้า แต่ทำเพื่อการพักผ่อน ผมคิดว่าน่าจะได้รับการสนับสนุนจาก รัฐบาลหรือเทศบาล เงินสนับสนุนตัวนี้อาจจะเป็นการลดหย่อนภาษีที่ดินภาษีรายได้ เพื่อทำให้เป็นที่พักผ่อนของ คนในละแวกนี้ ไม่ได้เชิงในธุรกิจการค้าเท่าใด แต่ถ้าเผื่อเอาไปชั่งกิโล จะแพงมาก นู่นครับจะมีคน เก็บไปบ้าง อ่าเดี๋ยวดูดูเดี๋ยวดู ที่สุกๆเขาก็เก็บกันหมด เหลือแต่ที่ไม่สุก แล้วไม่ค่อยสวย คงจะไม่ได้รับการดูแล เท่าที่ควร
Mom, all the strawberries are probably gone now.
Ron, you can, you're being annoying, okay? You are being annoying at the moment. I don't care.
ด้านนั้นเป็นข้าวโพด
Strawberry.
ถัดจากข้าวโพดไปต้นสูงๆน่าจะเป็นถั่ว หลังคาครอบนะเป็น มะเขือเทศ เรามา แปลงหนึ่ง แปลงนี้ ก็ยัง คนไม่ค่อยเยอะครับแปลงนี้ส่วนใหญ่จะไปรวมที่สตรอเบอรี่ เอาละครับ เดี๋ยว เราจะกลับไปที่ แปลงไหนดีเอ่ย